จอมราชัน บทที่ 28 ขอร่วมรัก วันนี้อากาศก็หนาวเหมือนเช่นทุกวัน ที่นี่ไม่มีแดดหรือฝน มีเพียงกลางวันและกลางคืน ยามฟ้าสว่างก็เป็นสีเดียวกันทั้งหมด ไม่มีพระอาทิตย์ตกหรือขึ้น ยามกลางคืนก็มืดสนิท ไม่มีแม้แต่แสงดาวให้มองดู หลังจากวันนั้น หวังอี้ตัวก็ยังไม่ร่วมรักกับเซียวเจียมู่อีกเลย เอาแต่ออกไปข้างนอก ไม่รู้ว่าไปที่ใดเพราะไม่เคยบอก กลับมาก็เหนื่อยล้าและหลับไป เป็นเช่นนี้มาได้สักพักแล้ว ไม่รู้ว่าหวังอี้ตัวกำลังหนีสิ่งใด แต่ที่แน่ๆเขาเมินเซียวเจียมู่ทุกครั้งที่กลับมา เป็นเช่นนี้แล้วเมื่อใดข้าจะตั้งครรภ์ ข้าอยากทำภารกิจให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว แต่ท่านกลับไม่สนใจข้า เสี่ยวเจียมู่อมลมทำปากพอง ก่อนจะพ่นลมออกมาจากปากด้วยความเบื่อหน่าย วันๆต้องอุดอู้อยู่แต่ในเรือนช่างน่าเบื่อยิ่งนัก หากคืนนี้ทำตัวน่ารัก และขอหวังอี้ตัวออกไปดูหิ่งห้อยที่เรือนเล็กได้ก็คงจะดี พอคิดได้เช่นนั้นก็รีบอาบน้ำแต่งตัวรอ ยามนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว แต่เหตุใดท่านพี่ยังไม่กลับมา ข้าอาบน้ำแต่งกายรอตัวหอมเชียว แต่คงจะไร้คนดอมดมเสียแล้วกระมัง เสี่ยวเจียมู่บ่นไปเดินไปอยู่หน้าห้องเพราะออกไปไหนไม่ได้ เนื่องจากหวังอี้ตัวยังไม่เปิดเขตอาคมออก ส่วนหลิวซือเย่ที่เข้ามาได้เพราะหวังอี้ตัวอนุญาต เรื่องในครั้งนั้นที่เรือนเล็กเสี่ยวเจียมู่รู้แล้วว่าเป็นแผนของหลิวซือเย่ แต่เขาเลือกที่จะเงียบไม่เอ่ยถึง เพราะไม่อยากรู้สึกแคลงใจให้หลิวซือเย่ทุกครั้งที่มองหน้า จึงทำเป็นว่าไม่รู้อะไรและเงียบไปจะดีกว่า ไม่นานนักร่างสูงก็เดินกลับมา ทั้งตัวเต็มไปด้วยเลือด เสี่ยวเจียมู่เห็นแล้วก็ตกใจ เหตุใดจึงมีเลือดติดเต็มกายเช่นนี้ล่ะท่านพี่ เสี่ยวเจียมู่ถามพลางเดินตามร่างสูงเข้ามาในห้อง เตรียมน้ำให้ข้าล้างตัว เขาเอ่ยเสียงเรียบ ทั้งยังเมินหน้าหนีร่างบางอีกด้วย พี่ซือเย่เตรียมเอาไว้แล้ว ท่านลงไปอาบได้เลยครับ เซียวเจียมู่ผายมือไปทางอ่างน้ำ มาล้างกายให้ข้า ขอรับ หวังอี้ตัวเดินไปหยุดยืนอยู่ที่ข้างอ่าง เซียวเจียมู่เดินตามมาก่อนจะหยุดยืนตามคนตรงหน้า เจ้ามายืนทำอะไร มาถอดเสื้อให้ข้าสิ ขอรับ เซียวเจียมู่ขยับมายืนทางด้านหน้าของร่างสูง พลางถอดอาภรณ์ที่เปื้อนเลือดออก ทำให้เห็นรอยแผลที่ตัดขวางกลางลำตัว จึงส่งปลายนิ้วเข้าไปแตะมัน เหตุใดแผลนี่ยังไม่หายไปแล้วขอรับ ปกติแผลของท่าน มันจะหายเองไม่ใช่หรือ ในขณะที่ถาม ปลายนิ้วดันสัมผัสโดนแผลทำให้ร่างสูงสะดุ้ง นี่ท่านเจ็บหรือขอรับ เซียวเจียมู่ตาเบิกกว้างเมื่อเห็นว่าคนตรงหน้าเจ็บ มันเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไร หวังอี้ตัวเป็นอมตะนี่ แผลต้องสมานเองและไม่รู้สึกเจ็บถึงจะถูก เจียมู่ ขอรับ จูบข้า อะไรนะขอรับ เจ็บตัวอยู่เช่นนี้ยังจะมีอารมณ์มาบอกให้จูบอีก นี่คนตรงหน้าเพี้ยนไปแล้วหรือไร ข้าบอกให้เจ้าจูบข้า แต่ข้าว่าทำแผลก่อนดีกว่านะขอรับ เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยทำ ว่าแล้วเสี่ยวเจียมู่ก็รีบก้าวเดิน หวังจะไปเอายามาใส่แผลให้ แต่มือหนากลับคว้าร่างของเขาให้มารับจูบที่นุ่มนวล สองปากประกบเข้าหากันด้วยความบางเบา ต่างฝ่ายต่างลิ้มรสหวานด้วยความทนุถนอมและเคลิบเคลิ้มไป มือบางจับหน้าอกกว้าง พลางลูบไล้ไปตามอารมณ์อย่างลืมตัว แต่แค่เพียงครู่ก็นึกได้ว่าตรงที่มือจับอยู่นั้นมันควรจะเป็นแผล แต่ตอนนี้มันเป็นชั้นกล้ามหน้าท้องที่ไม่มีแผลแล้ว เสี่ยวเจียมู่ถอนจูบออกเพราะรู้สึกสงสัยจึงอยากดูกับตาให้แน่ใจ และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แผลของท่านหายไปแล้วนี่ครับ เสี่ยวเจียมู่มองที่อกกว้างด้วยความแปลกใจ หรือว่าก่อนหน้านี้เขาแค่กำลังปรับตัวแผลแล้วยังอยู่ และพอตอนนี้ปรับตัวได้แล้วแผลจึงหายไป เจียมู่ ข้าขอโทษเจ้า จู่ๆก็มาบอกว่าขอโทษ นั่นทำให้เสี่ยวเจียมู่งุนงงขึ้นมา ขอโทษข้า ขอโทษข้าเรื่องใดหรือขอรับ ขอโทษที่วันนี้ข้าต้องการเจ้า เอ๊ะ ร่วมรักกับข้านะเจียมู่ แต่ข้าว่าท่านควรอาบน้ำก่อนนะขอรับ เสี่ยวเจียมู่บอกโดยไม่ได้ปฏิเสธการร่วมรัก พลางเอานิ้วไปแตะเลือดบนตัวของร่างสูงมายื่นให้เจ้าตัวดู นั่นสิ ตัวข้ามีแต่เลือด หวังอี้ตัวว่าพลางยิ้มยิ้มก่อนจะถอดกางเกงและก้าวลงอ่าง เสี่ยวเจียมู่ทำหน้างง เพราะวันนี้หวังอี้ตัวดูแปลกๆ แต่ก็ตามมาล้างกายให้ร่างหนา ตอนนี้มือบางกำลังใช้ใยบัวจุ่มน้ำขึ้นมาล้างกายให้คนในอ่าง ที่นั่งหลังพิงขอบอ่างอย่างผ่อนคลาย แปลกนักเหตุใดจู่ๆแผลใหญ่ที่อยู่บนกายเมื่อครู่ก็หายไป เสี่ยวเจียมู่รู้สึกสงสัย ครั้งก่อนที่กัดมือของหวังอี้ตัวกลับไม่มีแผลผุดขึ้นมาเลยสักนิด แต่นี่แผลที่มันเป็นแผลลึกและใหญ่มาก ดังนั้นคนที่ไปต่อสู้ด้วยคงจะไม่ธรรมดา เพราะเขาถึงขั้นทำร้ายร่างกายของจอมราชันได้ ท่านพี่เจ็บหรือไม่ขอรับ ข้าไม่เจ็บ แม้ฟังดูก็รู้ว่าโกหก แต่เซียวเจียมู่ก็ทำเป็นเชื่อ ข้าขอถามได้หรือไม่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีเรื่องกับพวกหมาป่ามา หลี่ชิวเหยาอะไรนั่นนะหรือขอรับ หวังอี้ตัวหันมองจ้องร่างบางทันที สายตาดุคมนั้นทำให้เซียวเจียมู่สะดุ้งตกใจ พลางคิดว่าตนคงจะทำอะไรผิดอีกแล้วสินะ คนตรงหน้าถึงได้มีท่าทีเช่นนั้น อย่าเอ่ยถึงมัน ข้ามาอาบน้ำกับข้า แต่ข้าอาบไปแล้วนะขอรับ เสี่ยวเจียมู่ปฏิเสธโดยไม่รู้ถึงความในที่อีกฝ่ายต้องการ แต่หวังอี้ตัวก็ไม่ได้กล่าวโทษอันใด เช่นนั้นเจ้าไปรอข้าที่ตัง ขอรับ เสี่ยวเจียมู่พยักหน้าอย่างงุนงง ว่าตนทำอะไรผิด หรือว่าจะเป็นเพราะพูดถึงหลี่ชิวเหยา หวังอี้ตัวจึงโกรธเช่นนั้น ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็แสดงว่าหมาป่าที่ไปมีเรื่องกันมาคงจะเป็นหลี่ชิวเหยาจริงๆ เสี่ยวเจียมู่รออยู่ไม่นาน หวังอี้ตัวก็ลุกเดินมาหา พร้อมกับผ้าในมือส่งยื่นมาให้ เช็ดตัวให้ข้า เสี่ยวเจียมู่แทบจะหยุดหายใจ เมื่อบังเอิญหันไปมองร่างกำยำอย่างไม่ได้ตั้งใจ ใครจะคิดว่าเขาจะไม่สวมอาภรณ์แล้วเดินล่อนจ้อนเข้ามาหาเช่นนี้ ทำให้เสี่ยวเจียมู่รีบหลับตาพลิ้มทันที ท่านพี่ยายไม่สวมเสื้อผ้าก่อนล่ะขอรับ รุ่งเช้าค่อยสวม นี่ท่านจะนอนตัวเปลือยเช่นนี้หรือขอรับ อากาศที่นี่มันหนาวนะ เช็ดตัวให้ข้า เขาย้ำคำนั้นอีกครั้ง โดยไม่สนใจคำที่เสี่ยวเจียมู่เอ่ยมา มือบางยื่นออกไปเพื่อขอผ้าจากหวังอี้ตัว แต่เขาไม่ลืมตาขึ้นมามองแล้วจะเห็นได้อย่างไร หากไม่เปิดตาจะเช็ดตัวให้ข้าได้หรือ หวังอี้ตัวบอกพร้อมกับจับข้อมือบางดึงกระชากให้เข้ามาหาตน เสี่ยวเจียมู่เปิดตากว้าง เมื่อกายตนกระทบกับแผงอกแกร่ง พลางมองสบตากับอีกฝ่ายอย่างไม่ได้ตั้งใจ แววตาของหวังอี้ตัวในตอนนี้อ่อนโยนนัก มันทำให้เสี่ยวเจียมู่รู้สึกอบอุ่น หากเจ้าไม่เช็ดตัวให้ข้า เช่นนั้นข้าเช็ดเอง พูดจบก็เอาผ้าในมือเช็ดผมบนหัว แต่อีกมือก็กอดเอวเสี่ยวเจียมู่ไว้แนบชิดติดกายไม่ยอมปล่อย เช็ดไปก็มองใบหน้าสวยหวานไปด้วย น้ำจากผมกระเด็นหยดใส่ใบหน้าสวย ทำให้เสี่ยวเจียมู่ต้องคอยหันหนี จะเช็ดผมก็ปล่อยข้าก่อนเถอะขอรับ เขาบอกพลางดันอกแกร่งตรงหน้า แต่อกนั้นหาได้ขยับแม้แต่น้อย ผมยาวสลวยที่เปียกชื้น ถูกทิ้งปลกใบหน้าโดยไม่ได้จัดทรง มันทำให้หวังอี้ตัวดูน่าหลงไหลเข้าไปอีก นี่ท่าน เหตุใดจึงงดงามนัก ประโยคนั้นของเซียวเจียมู่ทำให้ปากหยักกระตุกยิ้มมุมปากก่อนจะเอ่ย แล้วเจ้าชอบหรือไม่ ร่างบางยืนค้างนิ่ง ในใจคิดว่าจะตอบเช่นไรดี วันนี้ข้าอยากร่วมรักกับเจ้า ว่าอย่างไร เจ้าจะยินยอมหรือไม่ แปลกนักที่หวังอี้ตัวเอ่ยขอ เพราะอันที่จริงเขามีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่การเอ่ยขอเช่นนี้เหมือนเป็นการให้เกียรติ เสี่ยวเจียมู่จึงไม่คิดที่จะขัดใจ ขอรับ ร่างสูงอุ้มเสี่ยวเจียมู่ขึ้นมาในท่าอุ้มเจ้าสาว ก่อนจะเดินมาที่เตียงนอนช้าๆ พลางมองสบตากับดวงตาที่เป็นประกายด้วยความต้องการ